สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับนี่เกม Free Fire นะครับวันนี้ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้ก็จะมาตอบคำถามสำหรับเซิร์ฟเบต้าหรือว่าอัปเดตเซิร์ฟเบต้าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับเนาะก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่เซิร์ฟเบต้านะครับพี่เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมในวันนี้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับก็จะเป็นท่าทางตัวนี้นะครับเข้ามาใหม่นะครับปวดตู้888เพชรนะครับเป็นตู้ Lucky Royale นะครับ8ทีการันตีถาวรนะครับ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับนี่เลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็มาทั้งหมด7วันนะครับจะเป็นแบบว่าภารกิจความน่ารักของเจ้าด้านบันเด้งโดดนะครับนะครับก็ครั้งแรก9 19 39 85แล้วก็199แล้วก็159แล้วก็199 259นะครับประมาณนี้นะครับรวมแล้วก็888เพชรนะครับผมการันตีได้แน่นอนนะครับทั้งหมดนะครับ ให้เราติ๊กออก2อย่างนะครับอันนี้ได้จะเป็นทางด้าน skin กระบองนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ครับสามารถสุ่มได้เลยนะครับแล้วก็รับเข้ากระเป๋าได้นะครับสำหรับตู้8ทีน่ะก็หมดตู้ได้นอนนะครับนะครับผมก็หมดมาแล้วนะครับ <laughs> หมดไปแล้วนะครับก็สามารถสุ่มได้นะครับเป็นกิจกรรมใหม่เลยนะครับท่าทางนี่คือแบบว่าใช้แล้วแบบเคลื่อนที่ได้นะครับ น้องน่ารักมากดูกดดิดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยนะครับเนาะก็น่ารักจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ของแบบว่าอัปเดตในวันนี้นะครับแล้วก็ วันนี้นะครับมี กิจกรรมนะครับอย่าลืมนะครับล็อกกินแล้วก็ทำภารกิจตรงนี้ให้ครบด้วยนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับเนาะแล้วก็เติมเพชรตรงนี้นะครับก็อย่าลืมเติมกันด้วยเด้อนะครับเนาะพลาดไปได้นะ399เพชรได้ของเยอะมากนะครับเนาะสายฟรีก็รับบัตรสิทธิ์ขั้นสูงเนาะสิทธิ์ขั้นสูงแบบฟรีๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็โคตรดีเลยนะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยแล้วกันเนาะของฟรีอย่าพลาดนะครับทุกคนเนาะโอเคสำหรับกิจกรรมก็ได้อย่างประมาณนี้นะครับหรือว่าใน ตรงนี้นะครับก็อย่าลืมมาซื้อกันด้วยนะครับพี่โบก็ได้ 85% นะครับค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับนะเราก็จับจองในราคาที่ย่อมเยานะครับมาเดี๋ยวมาตอบคำถามเซิร์ฟเบต้ากันดีกว่านะครับหลายๆคนรอนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะ ชอบนะครับ หลายๆคนเข้าไม่ได้หลายๆคนติดอัปเดตหลายๆคนเกิดปัญหานะครับผมก็จะมาตอบในคลิปนี้นะครับผมเนาะ ก็ พูดเกริ่นก่อนเลยนะครับสำหรับใครที่เข้าไม่ได้นะครับให้ลบไฟล์ที่พี่บ๊อบสอนเมื่อวานก่อนนะครับถ้าใครยังไม่ได้ลบไฟล์หรือว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานกรุณาไปดูคลิปเมื่อวานก่อนนะครับแล้วก็จะมาต่อคลิปนี้นะครับแล้วก็ทุกคนจะทำได้นะครับก็หลายๆคนว่าเฮ้ยไหนบอกสอนอัปเดตก็นี่ไงจะสอนอัปเดตถ้าหลายๆคนมันขึ้นให้อัปเดตนะครับให้ทุกคน ลบลงใหม่นะครับห้ามอัปเดตถ้าอัปเดตปุ๊บจะเล่นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเกม Free Fire นี่ เซิร์ฟเบต้านี่ห้ามอัปเดตนะครับซึ่งทำไมมันขึ้นอัปเดตเพราะว่าไฟล์ตัวเดิมของเราเนี่ยหรือว่าเราแค่เข้าไฟล์ตัวเดิมเรามันก็เลยแบบว่าขึ้นให้อัปเดตนี่เราต้องโหลดไฟล์ใหม่นะทุกคนนะครับ โหลดไฟล์ใหม่นะถ้าไม่โหลดไฟล์ใหม่นี่คือมันจะเข้าไม่ได้นะครับเห็นไหมผมก็เข้าได้ปกตินะครับทุกคนนี่ใช้ท่าทางใช้อะไรได้ปกติ เห็นไหม นะครับเห็นปะ เห็นปะครับก็จะได้ปกตินะครับเนาะแล้วหลายๆคนก็ถามว่ารับเพชรตรงไหนก็กดมาที่ตรงปฏิทินแล้วก็รับครับแค่นั้นเองแล้วกินให้ครบ ทำภารกิจให้ครบครับภารกิจก็คือง่ายๆอ่ะทุกคนนะครับเนี่ยแค่ลงเล่นให้ครบ5เกมนะครับเนี่ยได้เพชรละวันหนึ่งก็ประมาณ 1,500 3,000 เพชรละนะครับวันหนึ่งอ่ะก็คือเล่นให้ครบนะครับเนาะเล่นให้ครบประมาณแบบว่า5เกมแล้วก็ลงเล่นให้ครบ30นาที90นาทีตามแบบว่าที่เขาบอกนะครับเนาะก็จะเป็นภารกิจต่างๆของเขานะครับ มาแล้วก็จะมีอัปเดตอะไรเข้ามาใหม่นะครับพี่บ๊อบก็ขอภูมิใจนำเสนอเลยนะครับสำหรับอัปเดตในรอบนี้นะครับก็จะเป็นทางด้าน ตารางอาวุธนะครับตารางแบบว่า อาวุธอ่ะอาวุธเราอ่ะทุกคนตรงเนี้ยครับ อาวุธเนี่ยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบว่าตารางอาวุธที่แบบว่าปรับเปลี่ยนใหม่นะครับหรือว่าความชำนาญนั่นเองนะครับ เอาง่ายๆคือตารางอาวุธจะตาอาวุธเนี่ยนะครับก็คือ มันจะเป็นยังไงอะทุกคน แต่ว่าอาวุธที่เราอยู่ในเกมเนี่ยหรือว่าเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเนี่ยทุกคนมันจะได้เพิ่มคะแนนเพิ่มนะนะครับเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนแบบ ใหม่นะครับว่า อาวุธเราเนี่ยจะมีแบบว่า 44 เทพสัตตาหรือว่าบทจัดอันดับหรือว่า 44 จัดอันดับแบบนี้หรือว่าบทธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะแบบเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็นแบบเปลี่ยนแล้วก็แบบ หาง่ายขึ้นนั่นเองนะครับปกติก็คือกว่าจะขึ้นได้ใช่ไหมครับทุกคนนะครับอันนี้คือหาง่ายขึ้นเพิ่มเติมนะครับสำหรับอาวุธนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันตำแหน่งนะครับ ผู้เล่นเนี่ยเปิดสามารถฟังก์ชันตำแหน่งผ่าน interface ของตารางอันดับแล้วก็ระบบกำหนดตำแหน่งผู้เล่นโดยอัตโนมัติตามภูมิภาคของผู้เล่นนะครับก็ตามที่เราบอกเมื่อกี้เห็นไหม ก็จะคือเราเนี่ยสามารถกำหนดภูมิภาคเราได้นะครับเดี๋ยวเห็นไหมเดี๋ยว นะครับว่าเฮ้ยตอนนี้เราอยู่อินโดได้อะไรอย่างงี้แล้วก็อันนี้เราอยู่แบบ ภูมิภาคเราอะไรอย่างงี้ครับเราก็ติ๊กไปอะไรอย่างงี้ครับปุ๊บตกโลกอะไรอย่างงี้ครับเราดูได้นะครับภูมิภาคอะไรอะไรอย่างงี้ครับ ก็ ดูได้เลยนะครับนี่นะผมก็จะดับ CC ดีเห็นปะก็จะขึ้นมานะครับก็มี CC เทพจัดตาอะไรประมาณนี้ครับโคตรดีนะครับเนาะ นะครับแล้วก็จะมีแบบว่าฉายาใหม่นะครับฉายาของ CC นะครับทุกคนเห็นปะ ฉายา CC ใหม่นะครับมันจะแยกกับโหมดแรงธรรมดานะฉายาตรงเนี้ยครับทุกคนเนี่ยมันจะแยกกันนะครับจะมีฉายา CC แยกกันนะครับโคตรดีเลยนะครับ โคตรดีจริงๆนะครับ ฉายาใหม่นะครับสำหรับ CC นั่นเองนะครับเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเห็นไหม ก็คือเราต้องแบบว่ามีฉายาอาวุธก่อนนะครับแล้วก็เนี่ยมีฉายาอาวุธตรงนี้นะครับเราก็จะมีฉายาใหม่มานะครับนี่เห็นไหมฉายาเก่ามันจะเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนที่ดีที่สุดราชาและมงกุฎอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็รอบนี้นะครับจะมีแบบฉายาแบบ ฉายาเทพสัตตานะครับหรือว่าฉายาที่แบบว่าเราผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธนั่นแหละหลักๆนะครับ บอกเลยนะครับที่ผมภูมิใจนำเสนอไปก็มาแล้วนะครับผมรอแบบวันนี้อยู่เลยนะครับสำหรับ เทพสัตตาหรือว่าความชำนาญของอาวุธนี่แหละนะครับโคตรดีนะทุกคนนะครับฟังก์ชันใหม่ที่แบบดีมากๆเลยนะครับเนาะก็ถ้าทุกคนไม่ชอบอะไรตรงไหนนะทุกคนลองคอมเมนต์ดูนะครับเนี่ยเป็นแบบว่า ยังไงยศ 44นะครับ โคตรดีอ่ะทุกคนดูดินะครับโคตรดีแล้วก็โคตรสวยเลยดิอันนี้คือแบบตัวอย่างนะครับเห็นไหม ก็ดีนะสวยดีนะครับเนี่ยเห็นไหม6 7อันดับ1 top 1อะไรประมาณนี้ครับเราก็จะได้ยศแบบสวยๆขึ้นมานะครับโอ้โหโคตรดีนะครับแล้วก็โคตรสวยเลยนะครับเนาะโอเคหลักๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะแล้วก็อันอื่นๆนะครับหรือว่า ให้เราลงเล่นเนี่ยนะครับก็แค่ลงเล่นอ่ะทุกคนเราก็ได้เพชรแล้วนะครับแล้วก็ใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนอีกนะครับผมก็จะมาทำคลิปให้นะครับหลายๆคนนะครับน่าจะชอบนะครับสำหรับเซิร์ฟเบต้าเนาะแล้วก็อะไรที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนนะครับสำหรับในร้านค้าอะไรเงี้ยนะครับตัวละครอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถถามได้นะครับว่ามันทำไมซื้อไม่ได้บางตัวอะไรมันทำไมมันหาซื้อยากไม่ได้สกายเลอร์ไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับมันก็ใช่นะครับเนาะหลายๆคนก็ถามมาว่าทำไมตู้ Lucky Royale มันไม่มีนะครับมันไม่มีอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ที่ผมเล่นมาก็คือมันไม่มีจริงๆนะครับทุกคนนะครับไอ้ Lucky Royale เนี่ยไม่มีเลยนะครับเนาะก็ประมาณนี้แหละสำหรับเซิร์ฟเบต้าเนาะหลักๆมันให้เรามาเล่นแบบทดลองนะครับว่ามีอะไรใหม่มีอะไรตรงไหนแบบเพิ่มเติมเป็นพิเศษบ้างอะไรอย่างนี้ครับพี่บอมก็รีวิวมากี่คลิปละ1 2 3 4 4คลิปละนี่ในคลิปที่5นะครับสำหรับเซิร์ฟเบต้าเนาะยังไงก็ ถ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อทุกคนเด้อผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับทุกคนนะครับอย่าคำถามอะไรเพิ่มเติมถามได้เลยจะมาตอบคำถามให้หมดเลยนะครับเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ แจกเครดิตสุ่มรหัส Free Fire ฟรีก๊อปโค้ดมาจากเพจแล้วมาเติมเว็บที่พี่นุกได้เลยนะฮะที่เพจมีโค้ดแจกอีกเพียบไปเอาได้เลยจากนั้นสุ่มรหัสไม่มีเกลือ ID อะไรก็ได้นะครับนะมีรหัส ID แร่ทั้งนั้นนะครับผมทุกคนเนาะบอกเลยว่าหุยบอกเลยว่าอุ้ยของดีมากเลยครับมีรหัสเยอะหมวก F ก็ออกนะฮะรหัสขึ้นด้านล่างให้เลยนะครับแล้วก็ไปเข้าเกมเชื่อมเฟซและนี่คือรหัสหมวก F ที่ทุกคนแบบว่าได้กันฟรีๆโดยไม่เสียเงินสักกระบาทใครที่อยากได้ตามเข้าลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับทุกคนแจกวันละ ID 10 ID เว็บนี้ยืนยันตัวตนแล้วมีเครดิตแจกด้วยนะครับผม โอเคนะครับ นี่ก็เป็นเว็บเติมเกมนะครับ เข้ามาเลยเติมเกมแล้วก็ที่ b.com นะครับ ให้ทุกคนคลิกเข้ามานะครับ ง่ายๆนะครับ นี่เติมเกมผ่านรูปแบบหลายๆอย่างนะครับ หลายๆโปรก็เติมผ่านShopeePay นะครับนี่ก็คลิกเข้ามานะครับ ก็ใส่ UID นะครับ สมมติแบบนี้นะครับ ปึ้ง แบบนี้เลยนะครับ ให้เราใส่ UID หรือว่าเติมผ่าน ShopeePay ธนาคารหรือว่าเซเว่นหรือว่าธนาคารใหม่นะครับ ก็จะเป็นทางด้านไทยพาณิชย์เอ้ยไม่ใช่ไทยพาณิชย์นะครับ เป็นธนาคารกรุงเทพหรือเปล่าตรงนี้นะครับมีโบนัสพิเศษด้วยทุกคนดูดิ เติมผ่านธนาคารนะครับดูดีครับทุกคนสามารถใส่ต้องการการเติมผ่านจากบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับ นี่ธนาคารแบบได้โบนัสด้วยนะครับ 68 เพชรเท่ากันเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เป็นรูปโบนัสพิเศษแบบใหม่นะครับนะครับเติมผ่านธนาคารกรุงเทพนะครับ ผมหลักๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับผม